ไปเข้าตู้เย็นนะ เข้าตู้เย็นจนไอ้นี่เย็นน่ะ แล้วค่อยเอาวิปปิ้งครีมใส่ลงไปรวมกัน มันจะเป็นมูสแล้วเนี่ย เข้าตู้เย็นนะ นี่เราเรามีฐานมันก็คือ sponge cake นะ ฐานมันฐานมูส เดี๋ยวเราก็เอามูสใส่ข้างบนนี่แหละ มาดูเนื้อมูสนี่ เนื้อมูสมันเย็นแล้วเห็นไหมอ่าเหมือนตัวเอแคร์เลย เดี๋ยวเราเอาวิปปิ้งครีมไปตี วิปปิ้งครีมเท่าไหร่หนึ่งร้อยกรัมนะ ใช้ตัวตะกร้อตีนะ เราตีเบอร์สองครึ่งของเครื่องบนนี้ ใครซื้อเครื่องป้าไปก็ตีเบอร์สองครึ่ง เสร็จแล้วเป็นมูสแล้วต้องไปแช่ตู้เย็นอีกประมาณห้าชั่วโมง เป็นครีมนะเห็นไหมปิดเครื่องแล้ว
โอเค
เวลาผสมอันนี้ใช้ใช้แส้นะวิปปิ้งครีมใส่ ทุกคนจับไว้มันกินเหมือนไอติมใส่พิมพ์แล้วนะ เอาไปไว้ตู้แช่แข็งนะ ประมาณห้าชั่วโมงเดี๋ยวมันจะเซ็ตตัวเป็นเค้กเลย
โอเค
ไปแช่ตู้แช่แข็งนะ แยมไปตั้งก่อนนะ แล้วเดี๋ยวเราปอกมะม่วงไปใส่หน้ามูส
โอ้ยดู ใส่ไปอย่างงี้เลย
ใส่ไปอย่างนี้เลย ทีนี้ก็ทาแยม ทาไปเลยหนาๆเวกาเอาออกจากพิมพ์พิมพ์มันร้อนๆเดี๋ยวมันก็จะร่อนออกมา อ่า
โอ้เสร็จแล้ว
แล้ว
นี่
ดูนะ เห็นไหม
อืม <laughs>
เป็นมูสแหละเป็นไอติมนะ
ชิม ใช่
โอเคครับ